อืม
อืม
โอเค โอเคสวย อืมสวย
เอาเป็นไรตายลูก
โอ้พี่ต้า แต่ตันได้อยู่ตันได้อยู่ตันได้อยู่พี่ต้าดีอยู่
เป็นไรตายเลยนะ ได้แต่ถามว่าฉันเป็นอะไรตาย
<laughs>
เหมือนมาทำหน้าที่เสร็จแล้วก็ตายจาก
โอเคสวยสวย ตำแหน่งดีตำแหน่งดี
เหมือนเหมือนเมื่อกี้มามาไอเนี้ย
มาเพื่อสตันมอนแล้วก็ไปเลยแล้วก็จากไปเลย
โล แล้วก็ ตายแบบไม่รู้ตัวด้วยว่าเป็นอะไรตาย
อืม
เอือเอือ
อืม อืม ตัวน้ำแข็ง
ตัวไฟ
อืมลงไป
กลางโล่ยังยังนะ
โอเคสวย
ที่นี่ที่ไหนเลย
ดีดีดีกระแทกพื้น อืมสวย ทำได้ดีทำได้ดี ทำได้ดีทำได้ดีพี่ต้าตันมัน
อุ้ยอุ้ย
อืม พี่เฟิร์สยิงไอตัวปืนหน่อยตัวปืนดันอยู่ข้างนอก ระวังกระโดดนะระวังกระโดดนะถ้ากระโดดไอตัว น้ำแข็งนี่อันตรายนะ
ไม่ไม่พอสายฟ้าอันตรายกว่าพี่
หรือมันอันตรายเพราะพี่วางวงเป็นเน็ตวะ แล้วเป็นตัวอื่นมันจะอันตรายแบบนี้ไหมเนี่ย มันมาฮิวเพื่อนหรือมันมาฆ่าเพื่อนเนี่ย
ไอตัวเจ้อยู่ไหนวะตัวเจ้
อุ้ยพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ไอตัวตรงกลางนี่ธาตุอะไรอีกแล้วนะลืม
ถ้าสายฟ้าตัวตรงกลางสายฟ้า
มันยังเลือดหลอดยาวอยู่เลยพี่
ต้องต้องมีคนลากมันออกไปคนหนึ่ง
มาลงมาลง
ลากมันแยกออกไป
มานี่มานี่โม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 นโปนโปนโป อันนี้หมีภูปะวะเรียกนกโปแล้ววิ่งกระทืบกูเนี่ยนกโปมานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวพี่จะลากไอ้ตัวไฟกับไอ้ตัวน้ำแข็งมา
ไปไปนู่นไปแล้วมันตามใครไปนั่นน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนกโปไม่สนใจเราแล้วว่ะ
อืม
พี่อินต้องไปใครวะ
อืม ระวังตัวน้ำแข็งกระโดดใส่วินเวส
โอ้โห
ขอดูหน่อยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ย เราต้องมุ่งไฟฟ้าใช่ปะ
เอาตัวน้ำแข็งลงก่อนแล้วนะ โอเค พี่ต้าไปตันไอ้ตัวไฟหน่อย
ได้ฮะ
โอ้ระวัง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 ไอตัวสายฟ้าวิ่งอ่ะ
สายฟ้าวิ่งแม่งโคตรน่ากลัวพี่
เออน่ากลัวจริง อืม จะพยายามจะตันไอตัวสายฟ้าลงก่อนนะทุกคนพร้อมยัง ตัวพี่พี่เฟิร์สตอดไอตัวไฟหน่อย
พี่เลือดไอไฟยังเยอะอยู่เลย
โอ๊ยยิงไม่ได้
ระวังนะระวังนะระวังนะมันใกล้ตายนะ
มันอยู่ใกล้กันเกินไป โอ้โห
อืมแล้วมันเข้าไปนอนด้วยกันเลย
มันอยู่กับกระมากระพุนน่ะมันอยู่กับกระพุนนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปตันตัวตัวน้ำแข็งก่อน
冒险冒险
ทุกคนเลี้ยงเลี้ยงมันไว้นะ เลี้ยงเลี้ยงมันไว้ก่อนโอเค
โอ้โหแล้วมันกระโดดไปใกล้กัน
烧起来吧
ยิงไม่ได้วะ
เออ เออโอเคโอเคโอเคสวยละสวยละทุกคน สวยละอันเนี้ยอันเนี้ยดีมาก
รอโล่ใช่ปะ
รอโล่รอโล่รอโล่
รอทุกตัวมีโล่ ใช่ไหมไม่ได้จำผิดใช่ไหม
ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ดูดได้ไหม
เดี๋ยวนะขอตัว
เอาละโล่ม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 าละ
โลมาละหนึ่ง มันจะค่อยๆไล่กันมาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เอาไม่นะคาซึฮะคุง
อืมอืมอืมรอวินเวฟแป๊บนึงรอวินเวฟแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เลี้ยงไว้ก่อนนะ
หมุนรอบตัวมัน
สามโล่แล้วนะสามโล่แล้วนะสามโล่แล้วนะ
นี่ไงมาแล้ว รอวินวินรอวินวิน เราหมุนกันเป็นวงกลมอยู่กันเป็นวงกลม <chuckles> อยู่กับตัวไฟแป๊บ
โอเค พี่ต้าตันตัวไฟเลยพี่ต้าตันตัวไฟเลย
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
โอเคสวย
แล้วมันก็โดนแมงกะพรุน
ไอตัวนี้ทำไมมันเดินสู้มา
น่าจะเบาอยู่ไม่น่าตายหรอกมั้งไม่น่าตายหรอกมั้ง
เอ้ยไอตัวน้ำแข็งมันตามใครอะเดินมาทางนี้หน่อย
มันกำลังกระทืบพี่มันเตรียมกระทืบแล้วเออ
โอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละทุกคนโอ้ยพี่ตาย เฮ้ยรอพี่ก่อน
โอ้โห
โอ
ตาย้คู่
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งให้มันหลุด
เดินเป็นวงกลมอยู
โอ้แล้วพลัง่งานหมดเลย
เดินเป็นวงกลมอยู่
พี่ตาสู้ๆ
อุ้ย สู้ๆอะไรเดินล่อเฉยๆ เดินเป็นวงกลมเนี่ย
เอาละทุกคน
สายฟ้ามันเอาแล้วสายฟ้ามันเอาแล้วสายฟ้ามันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วเออนกโผลูก
โอ้ยมันใกล้ตายเต็มที่เลยนะเนี่ย จังหวะเนี้ยพี่เฟิร์สพร้อมยัง
เนี่ยอยู่ใกล้ตัวไฟไว้อยู่ใกล้ตัวไฟไว้อยู่ใกล้ตัวไฟไว้
เขี่ยหน่อยดิ เขี่ยหน่อยดิ
ตื่นเต้น โอ้โหโดนยิงอีกโอ้
มันตามพี่เฟิร์สคนเดียวเลยตอนเนี้ยมันตามพี่เฟิร์สคนเดียวเลย
โอ้โห ตาย <chuckles>
เอาเอาเอางี้ดีกว่าเอ่อคนที่เหลือ วินเวสกับพี่ต้า ออกไปยืนห่างๆหน่อยดีกว่าแล้วให้เหลือพี่อยู่ตรงนี้คนเดียว
<laughs>
<laughs>
แผนเร็วกว่านี้พูดแผนเร็วกว่านี้
เดี๋ยวพี่จะลากมันเองเดี๋ยวพี่จะลากมันสามตัวเองอีกอีกคนที่เหลือไปยืนรวมกันอยู่ไกลๆนิดนึง
<laughs> พูดแผนเร็วกว่านี้ มันมาแล้ว
โอเคนะ
มัน แม่งมาคู่เลยเหรอ
อืมพี่จะเก็บพลังงานนะ
พี่ล่อใครเนี่ยทำไมสองตัวนี้มันเล็งหนูเนี่ยพี่
สองคนนั้น ทำไมตามพี่ต้าวะ เฮ้ยมานี่ดิ เอ้ยตัวน้ำแข็งร่วง
ว้า
แย่ละ
ยยยยยัง
มาตรงนี้เหรอ
เอ่อพี่ต้าตันไอ้ไฟเลยแล้วกันพี่ต้าตันไอ้ไฟเลย
พี่ พี่พี่ช่วยด้วยไฟฟ้าให้หนูด้วย
ไอ้ไฟฟ้ามึงมานี่ดิ
ตันไฟพี่ตันไฟอยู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 ่ตันไฟแล้ว
เออ ไอ้ตัวน้ำแข็งตันอีกรอบละ วินวินเวสดูดไอ้ไฟเข้าไปหาไอ้ตัวน้ำแข็งเลยดิ เอาแล้วนะเอาแล้วนะทุกคนเอาแล้วนะ เออ
เย้
โอ้ตาย
โอ้
เย้แล้วเราเป็นผู้อยู่รอดเย้
ตายว่ะ
<laughs>
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้
ตายแล้วแล้วผมไม่ตายผม happy มาก <chuckles>
<laughs>